สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆคงอยากเปลี่ยนโปรไฟล์ YouTube กันใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนรูป เปลี่ยน cover ของ YouTube กันครับ ขั้นแรกให้เรากดที่ Customize Channel ก็จะมาที่หน้า Channel Customization ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของ Banner Image นะครับ ก็จะเป็นภาพ cover ของ YouTube ของเรา จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ สัดส่วนที่ต้องการคือ 2048คูณ1152 พิกเซล หรือไม่เกิน 6 เมกนั่นเอง วิธีการกะสัดส่วนภาพก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งแบนเนอร์ของเราก็จะโชว์แค่บริเวณส่วนนี้นะ กรอบนอกก็จะเป็นสัดส่วนของทีวี ส่วนกรอบในก็จะเป็นสัดส่วนของเดสก์ท็อป เวลาโชว์ภาพก็จะโชว์ในส่วนของเดสก์ท็อปนะครับ ในส่วนที่ 2 คือส่วนของ Picture หรือภาพโปรไฟล์ YouTube ของเรานั่นเอง ภาพ YouTube ของเราก็จะมีสัดส่วน 98คูณ98 พิกเซล หรือไม่เกิน 4 เมก ตอนนี้เราก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ YouTube ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชื่อ YouTube ของเรา เราสามารถเปลี่ยนชื่อช่อง 2 ครั้งได้ภายใน 14 วัน คือใน 2 สัปดาห์เนี่ยเราจะเปลี่ยนชื่อได้แค่ 2 ครั้งนะครับนะเราก็มาเปลี่ยนชื่อกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้ชื่อมาแล้วนะครับ ในส่วนถัดมาเป็นส่วนของ Handle Handle ก็จะเป็นชื่อแอดของช่องเรานะครับ เราสามารถตั้งชื่อที่เราต้องการได้เลย วิธีการตั้งชื่อ Handle เราจะไม่สามารถเว้นวรรคได้นะครับ ถ้าเราอยากเว้นวรรคเราต้องใช้ underscore แทนนะ แบบนี้เลย ในส่วนสุดท้ายคือวิดีโอ watermark หรือลายน้ำนั่นเอง ซึ่งลายน้ำเนี่ยจะขึ้นบนวิดีโอของเรานะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าจะให้ขึ้นตอนท้ายหรือว่าทั้งคลิป เมื่อทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ให้เรากดที่ Publish ตอนนี้ก็รอให้ Youtube ดำเนินการแก้ไขให้นะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนโปรไฟล์ Youtube เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด View Channel ดูได้เลยครับ ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ยังไม่มีรูปปกขึ้นมาให้นะ เราต้องกด Reset อีกรอบหนึ่ง เมื่อเปลี่ยนโปรไฟล์เสร็จแล้ว Youtube ของเราก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการเปลี่ยนโปรไฟล์ Youtube ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กับ CATHOB ด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ